เอาละฮะกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผม D-ROYSER นะฮะ แล้วเราก็อยู่กับเกม Bleach Brave Souls เช่นเคย วันนี้เอาอิจิเบยูซิเบเขียวมาลงสังเวียนกันหน่อย ตัวนี้ตัวนี้เป็นตัวที่อ่าไม่ได้แรงสักเท่าไหร่นะ แต่ถ้าเกรดเต็มคือแรงโคตรๆครับ แต่ก็มีข้อเสียตรงที่ว่าตอนเกรดไม่เต็มนี่แหละ แต่มันจะมีข้อดีตรงที่ว่ามีเกรด rampage ก็คือเกรดเต็มเร็วก็พูดง่ายๆคือเกรดอ่ะมันแทบจะ เต็มอยู่ตลอดเวลาเลยก็ว่าได้นะ ประมาณนั้นเลย ก็เดี๋ยวมาลองให้ดูสักด่านสองด่านนะอาจจะไม่เยอะ การจับคู่ในสังเวียนก็จะนานนิดหนึ่งนะฮะเพราะฉะนั้นก็ต้องกอคลิปมันเพราะไม่งั้นก็ คงจะได้ดูการโหลดแบบยาวๆไป แบบนี้ง่ายๆครับมีสองแง่งครับแง่งซ้ายกับแง่งขวาครับแล้วก็ตรงกลางนะผมก็จะ ปักหลักอยู่ตรงนี้เลยแล้วกันแล้วให้สองตัวนู้นเข้าไปฝั่งนู้นเพราะว่า ซึกิชิมะเป็นตัวสังเวียนที่เก่าแล้วน่าจะไม่ค่อยโหดสักเท่าไหร่แล้วก็อิจิโกะไม่ใช่ตัวสังเวียนแต่ก็เล่นสังเวียนได้ดี ให้เขาไปรวมกันฝั่งนู้นส่วนเราขออยู่ฝั่งนี้แล้วกัน เขาจัดการคลิปฝั่งนู้นเราจัดการคลิปฝั่งนี้ฮะ แบ่งโซนกันแบบง่ายๆ อันนี้ก็ไม่ได้ไปรู้จักเขาหรือว่าไม่ได้พิมพ์ข้อความบอกเขานะแต่เรามายึดฝั่งนี้ปุ๊บเขาก็จะไปฝั่งนู้นละอันนั้นมันก็เป็นแบบรู้กัน เรารอรอดักตบตรงนี้ฮะ ปึ๊บไม่ตายโอ้ในหมดสังเวียนกดดูไม่ตายไม่ได้แต่ว่าผมเคยรีวิวไปแล้ว ถ้าสองแบบยิงบีมนะครับไกลมาก แล้วก็เร็วมากดีมากโอ้ยโอ้ยโอ้ย ปึ๊บถ้าหนึ่งกลมด้านหน้าครับ ดูดเล็กน้อยด้วย ถ้าหนึ่งกลมด้านหน้าแบบดูดเล็กน้อย อ่า ถ้าสามทั่วแมป ปึ๊บนะ ถ้าสองยิงบีมปึ๊บ โอ้โหหลบหลบหลบอย่าไปอยู่ในรัศมี skill เขานะไม่งั้นทีเดียวตายแน่นอน เกตเต็มแล้วแรง ปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอ้ย มอนเยอะบางทีเราก็ต้องตีมันเหมือนกันนะเสียเวลาตีนิดหน่อยไม่เป็นไร ไปฝ่ามันเฉยๆเราอาจจะโดนสถานะของมันได้นะบางทีมอนมันโจมตีเร็วเนาะ ควินซี่มันโจมตีได้หลากหลายกว้างฮะกว้างแล้วก็ไกล แต่ไม่เร็วเหมือนมอนมนุษย์ มอนมนุษย์โจมตีสั้นก็จริงแต่ว่าโอ้โหเร็วเกิน หลบแทบไม่ทันฮะ หลบน้อยหลบน้อยแต่ถ้าหลบไม่พ้นแนะนำให้ใส่ skill ตอนที่มันใส่ skill ฮะมันเราจะเป็นอมตะชั่วคราว ไงล่ะเอาไงล่ะเหลือแปดวิโอ้ยแล้ว คะแนนตามด้วยจะไหวไหมเนี่ย บึบก็ให้ ตอนเหลือวิน้อยๆอย่าเพิ่งท้อใจนะฮะเราต้องรีบฆ่าให้ได้ครับแล้วคะแนนมันก็จะเหมือนกับดันขึ้นกับดันกลับขึ้นมาใหม่นะฮะ ก็ชนะไปแบบเฉียดฉิว ฝั่งนู้นก็น่าจะเล่นแบบเอาเรื่องเลยเหมือนกัน <coughs> จริงๆถ้าแบ่งกันแบบถูกต้องมันก็ดีนะฮะแต่ถ้าแบบเดินมั่วเนาะมันก็จะแปลกๆหน่อย แต่เราไม่สามารถเลือกอทีมได้ไง โอเคจบไปแมตช์แรก การเล่นก็จะประมาณนี้ครับถ้าหนึ่งของหลวงพ่อก็จะกลมๆด้านหน้าดูดเล็กน้อยครับถ้าสองเหมือนยิงบีมครับ ปล่อยไปไกลมากถ้าสามก็ทั่วแมปนะ อ่าแล้วเราก็มาต่อกันในแมตช์ที่สอง แมตช์ที่สอง โอ้ป้าอุโนฮนะครับหลวงพ่อแล้วก็อิจิโกะ ของเราโอ้เรามีแจ็คกี้มาตัวหนึ่ง อาจจะไม่ไหวตรงแจ็คกี้นะ แล้วก็อาจจะไม่ไหวตรงที่มันไม่เดินด้วยนะเห็นไหม มันยืนนิ่งกันทำไมวะเนี่ย แจ็คกี้หลุดแต่แจ็คกี้เดินครับอิจิโกะไม่หลุดแต่อิจิโกะไม่ขยับเลยครับ อาจจะอารมณ์เข้ามาปล่อย auto อะไรประมาณนี้ป่ะ หรือไม่ก็กด auto ค้างไว้แล้วมันก็เลยได้แบบเนี้ย เออขยับแล้ว ขยับหน่อยนึงแล้ว ตกใจหมดแล้วพวกจะยืนนิ่งทำไมวะเมื่อกี้ ตอนนี้เราก็ไม่มีตัวสังเวียนเลยครับ เออก็เป็นเราตัวเดียว เจออิจิโกะนี่รำคาญมากเลยมันมีตายเกิดไง ฆ่าปุ๊บมันต้องเกิดมาอีกรอบหนึ่ง ปุ๊บก็ให้ไป เกิดอีกรอบเหรอ เคยกลัวที่ไหนโอ้โหนี่ครับ ข้อดีของเมตายิงบีมปล่อยไกลแบบไกลมากๆอิจิโกะยืนนิ่งอีกแล้วเป็นอะไรอ่ะ อิจิโกะเป็นอะไรวะเนี่ย มันฟันยืนนิ่งไม่พอฟันลมด้วยฮะ แปลกๆแฮะ เข้ามาทำไมวะ จริงโหมด โหมดนี้เล่นแบบนี้มันมีแต่คะแนนลดนะแล้วก็ไม่ได้อะไรด้วยนะ อึบอึบ อืม เนี่ยถ้าเกิดถ้าเกิดอิจิโกะเล่นอ่ะมีโอกาสชนะนะ แบบนี้มีโอกาสแพ้สูงมากเลยครับ อือเจ็ดวิแปดวิแล้ว ห้าวิสี่วิสาม แพ้โอ้โห ตัวหนึ่งก็หลุดตัวหนึ่งก็ไม่เล่นอะไรกันเนี่ย กลับมาแล้วแต่เกมนะฮะก็นั่นแหละแต่โหมดสังเวียนอะมักจะเจอแบบนี้บ่อยบางทีก็เจอมอดบ้างเจอแล้วไอ้มอดแบบพลังเยอะๆเจอโคตรบ่อยเลยไม่รู้ทำไมนะโอ้โห แต่ก็สรุปให้ฟังคร่าวๆครับสำหรับสังเวียนอ่าหลวงพ่อนะ ก็จะประมาณนี้แหละกลมๆด้านหน้าดูดเล็กน้อยสำหรับท่าหนึ่งท่าสองยิงบีมลักษณะไกลท่าสามกว้างนะฮะไม่ตายแรง เป็นการสะสมเกรดนะฮะ ปกติแรงอยู่ประมาณหนึ่งร้อยหกสิบกว่าเปอร์เซ็นต์นะฮะถ้าเกิดมีเกรดเกรดเต็มก็แรง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อีกฮิตหนึ่งกลายเป็น สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ แล้วก็มีฮิตไม่ตายด้วยครับมีเกรด rampage มีแบบ อาเกรด damage ห้าสิบอีก เกรดสตาร์ทเจ็ดสิบอีกอืมนั่นแหละฮะ ตัวแรงเลยตัวแรงของหมู่บ้านตัวแรงของวัดเลยฮะสำหรับหลวงพ่อนะ ใครมีก็ดีใจด้วยลงเลยครับหมวดสังเวียนแรงแน่นอน แต่ถ้าใครไม่มีก็โอเคครับไม่เป็นไรมีตัวอื่นที่ยังแรงอยู่อย่างเช่นป้าโอโนฮนะ ฟ้าเป็นต้นนะฮะตัวนั้นก็แรงเหมือนกัน โอเคสำหรับวันนี้ก็คงจะรีวิวคร่าวๆไว้เท่านี้แหละครับ ไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วก็เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมนะ สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนสวัสดีครับ